สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของที่ไม่จำเป็นในชีวิตที่เราแบกไว้จนหลังแอ่นกันดีกว่าเชื่อว่าหลายคนคงมีอะไรที่คล้ายๆ กัน บางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังสะสมอะไรที่ไม่จำเป็นอยู่เต็มไปหมดจนมันเริ่มส่งผลเสียต่อชีวิตเรา อย่างแรกเลยคือความคิดลบเลิกคิดว่าตัวเองไม่เก่งไม่ดีพอหรือทำอะไรก็ไม่สำเร็จได้แล้วนะ ความคิดพวกนี้มันเหมือนปลิงคอยดูดพลังงานและความสุขของเราไปเรื่อยๆเปลี่ยนเป็นความคิดบวกมองโลกในแง่ดีบ้างชีวิตจะดีขึ้นเยอะเลย เพื่อนที่ไม่เคยให้กำลังใจมีแต่จะคอยซ้ำเติมหรือแฟนที่เอาแต่บั่นทอนจิตใจปล่อยเขาไปเถอะ การอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่มีแต่จะทำให้เราจมดิ่งลงเวหาคนที่เข้าใจและสนับสนุนเราดีกว่า ความกลัวเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กลัวที่จะล้มเหลวกลัวไปหมดทุกอย่าง ลองเผชิญหน้ากับความกลัวดูสักครั้งแล้วจะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆแล้วชีวิตจะสนุกขึ้นเยอะ โซเชียลมีเดียทำให้เราเห็นชีวิตที่สวยหรูของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาจนอดไม่ได้ที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ จำไว้ว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเลยโฟกัสที่ตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก็พอ ลองสำรวจตัวเองดูนะว่ามีอะไรที่เราแบกไว้โดยไม่จำเป็นบ้างแล้วค่อยๆปล่อยมันไปชีวิตจะเบาขึ้นเยอะเลยเชื่อเราสิแล้วเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย